หลายท่านอาจจะรู้จักแล้ว หลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นนะคะ เชือกนี้ พี่พลายงาเอกสุดหล่อนะคะ ไปเลยพี่ลงไปเลยพี่ เดินนำนะคะ อยู่ประจำที่ค่ะ ช้างทุกเชือกนะคะพ่อพลายเขาเป็น พิการค่ะพิการตั้งแต่เด็กจากที่ทราบข้อมูล บางคนบอกว่าพิการตั้งแต่เกิดแต่ว่า ล่าสุดบอกว่าพิการตั้งแต่ยังเด็กอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในวัยประมาณ 40-50 ปีค่ะ ก็ใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นนะคะ ก็คุ้นเคยนะคะ กับการใช้ชีวิตแบบนี้ไปแล้ว ใช่ค่ะ มีงาข้างเดียวค่ะ ส่วนใหญ่ที่เห็นว่ามีงาข้างเดียวก็มาจากการที่งาหล่อนนะคะ ในภาษาควานเขาบอกงาหล่อน คือมันหลุดออกมาทั้งโคนงาเลยนะคะ ถ้าเกิดการตัดงาที่สั้นขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็นการตัดจะ เป็นแผลอักเสบเรื้อรังนะคะ จะไม่ได้ หายเป็นปกติ โอ้ อุบัติเหตุ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความพิการนะคะ แต่ว่า พลายโดค่ะ เขาก็ยังมี ชีวิตที่ปกตินะคะ มีพี่ควานดูแล มีการใช้ชีวิตที่ยังมีความสุขแล้วก็ ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครด้วยนะคะ พลายเชือกนี้นิสัยดีค่ะ นี่ก็จะเป็นจุด ประจำที่พลายโดเขาจะมา หลังจากอาบน้ำนะคะ พี่ควานก็เตรียมของกินไว้เป็นกล้วยที่ยังไม่ทันสุกดี เป็นกล้วยที่ยังเขียวอยู่และมีมะขามเปียกค่ะ มีมะขามเปียก2ก้อนใหญ่ๆเลย